อันนี้ก็เป็นโจทย์ตัวอย่างของเอ่อ length contraction นะครับ การหดตัวลงของความยาวจากทฤษฎีสัมพัทธภาพ อันนี้ก็บอกว่ามียานอวกาศลำหนึ่งเอ่อ rest length นี่ก็คือความยาวปกติของมันก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร วิ่งไปยังวิ่งผ่านสถานีที่ความเร็ว ศูนย์จุดเจ็ดสี่ศูนย์ สี่ ให้หาว่าความยาวที่ถูกวัดโดยสถานีเป็นเท่าไหร่ แล้วก็ช่วงเวลาที่นาฬิกาของสถานีจะตรวจจับระหว่างระยะเวลาระหว่างที่ยานอวกาศนั้นจากจากหน้าสุดถึงหลังสุดของยานนั้นเป็นเท่าไหร่ อันนี้ก็ให้หาให้หาช่วงเวลาก็หา t delta t ก็อันนี้อาจจะใช้ v s ส่วน t เลยก็ได้ เดี๋ยวมาเรามาลองทำกันเลย ก็อันนี้ไม่ถามสองข้อถาม A กับถาม B ทำข้อ A ก่อน ข้อ A ทำข้อ A ก่อน ข้อ A เอ่อเขาให้อะไรมาบ้าง L ศูนย์เท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบเมตร เอ่อ ความเร็ว V เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ศูนย์สี่ ก็คือความเร็วนั้นประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ เท่าของความเร็วแสง แล้วก็ใช้สมการ length contraction เลยก็ถ้าจำสมการได้ก็จะเป็น L เท่ากับ L ศูนย์มันคูณอยู่กับ square root ของหนึ่งลบ V หาร C นี้ยกกำลังสองอยู่โอเคซึ่ง L มันก็คือหนึ่งร้อยสาม L ศูนย์มันคือหนึ่งร้อยสามสิบเมตรหนึ่งลบอันนี้ก็ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ C ก็เป็นหนึ่งโอเคก็เป็นประมาณนี้เพราะ C ตัด C ไปข้างล่างก็จะเหลือเป็นหนึ่งข้างบนก็เป็น ศูนย์จุดเจ็ดสี่ ซึ่งถ้ากดเครื่องคิดเลขแล้วมันก็จะกลายเป็น แปดสิบเจ็ดจุดสี่สาม เมตร แล้วก็ตอบข้อ A โอเค ทีนี้ข้อ B เขาให้หาว่า อันนี้ข้อ A ก็คือผู้สังเกตก็จะเห็นยายาเนี่ยจากหนึ่งร้อยสามสิบเมตรเนี่ยผู้สังเกตจะเห็นมันเหลือแค่แปดสิบเจ็ดเมตร แปดสิบเจ็ดจุดสี่สาม เมตร อันเป็นผลเนื่องมาจาก length contraction ของทฤษฎีสัมพัทธภาพ โอเค ต่อมา เอ่อ ต่อมาทำข้อ B ข้อ B เขาถามว่า ระยะเวลาก็เราอาจจะใช้ v เท่ากับ s ส่วน t เลยก็ได้ นั้น t มันก็จะเป็น t เท่ากับ s ส่วน v ซึ่ง s ของเรามันเหลือ แปดสิบเจ็ด เมตร ระยะทางมัน ทั้งคันที่ผู้สังเกตเห็นมัน แปดสิบเจ็ด เมตร แล้วก็ v เรารู้ว่า v ของเรามันคือ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ แต่มันคูณ c อยู่ ซึ่ง c มันคือ สาม คูณ สิบ ยกกำลัง แปด เมตรต่อวินาที มันเมตรตัดเมตรวินาทีมันส่วนอยู่ก็จะเป็น วินาทีขึ้นไปข้างบนมันก็จะกลายเป็นหน่วยของเวลาถูกแล้ว ซึ่งในนี้ t มันก็จะเท่ากับ สามจุดเก้า คูณ สิบ ยกกำลังลบเจ็ด second ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สั้นมาก เพราะว่ายานมันไปเร็วมากก็จะเห็นแค่นี้เอง โอเค แล้วเราก็จะตอบทั้งข้อ A กับข้อ B ได้แล้วครับ จากอันนี้โจทย์ของ length contraction ครับ